ปฏิจจสมุปบาทแห่งสุวิมุตตจิต ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นจักขุอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นโสตะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นฆานะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นชิวหาอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกายะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นมโนอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นเสียงอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกลิ่นอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรสอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นโผฏฐัพพะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นธรรมอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ อีกนัยยะหนึ่งซึ่งตรัสไว้ในที่อื่น ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งจักขุ และจงพิจารณาเห็นความที่จักขุเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งจักขุ และพิจารณาเห็นความที่จักขุเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งโสตะ และจงพิจารณาเห็นความที่โสตะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งโสตะ และพิจารณาเห็นความที่โสตะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งคานะ และจงพิจารณาเห็นความที่คานะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งคานะ และพิจารณาเห็นความที่คานะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในคานะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งชิวหา และจงพิจารณาเห็นความที่ชิวหาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งชิวหา และพิจารณาเห็นความที่ชิวหาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งกายะ และจงพิจารณาเห็นความที่กายะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งกายะ และพิจารณาเห็นความที่กายะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกายะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งมโน และจงพิจารณาเห็นความที่มโนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งมโน และพิจารณาเห็นความที่มโนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งรูปและจงพิจารณาเห็นความที่รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งรูปและพิจารณาเห็นความที่รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งเสียง และจงพิจารณาเห็นความที่เสียงเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งเสียง และพิจารณาเห็นความที่เสียงเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเสียง เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งกลิ่น และจงพิจารณาเห็นความที่กลิ่นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งกลิ่น และพิจารณาเห็นความที่กลิ่นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกลิ่น เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งรส และจงพิจารณาเห็นความที่รสเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งรส และพิจารณาเห็นความที่รสเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งโผฏฐัพพะ และจงพิจารณาเห็นความที่โผฏฐัพพะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งโผฏฐัพพะ และพิจารณาเห็นความที่โผฏฐัพพะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโผฏฐัพพะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งธรรม และจงพิจารณาเห็นความที่ธรรมเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อกระทำโยนิโสมนสิการซึ่งธรรม และพิจารณาเห็นความที่ธรรมเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงตามที่เป็นจริงอยู่ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรม เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้